สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพนิดาสุพรรณสนวันนี้จะมานำเสนอเรื่องวิกฤตพลังงานและสิ่งแวดล้อม เชิญรับชมได้เลยค่ะ วิกฤตการณ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในรอบหลายศตวรรษที่ผ่านมา และการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจโลกทุนนิยม การเร่งการผลิตในภาคอุตสาหกรรมและอื่น ๆ ทำให้พฤติกรรมการดำรงชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงมาก ประกอบกับการเพิ่มจำนวนประชากร ทำให้การใช้ชีวิตที่แต่เดิมต้องพึ่งพิงธรรมชาติและใช้ทรัพยากรอย่างพอเพียง ไม่สามารถรองรับความต้องการได้ จึงก่อให้เกิดการประดิษฐ์อุปกรณ์อำนวยสะดวกต่าง ๆ ที่ใช้พลังงานอย่างไร้ขอบเขต ทำให้อัตราการบริโภคพลังงานทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว วิกฤตการณ์น้ำมัน วิกฤตการณ์น้ำมันเป็นพลังงานสำคัญเริ่มเป็นปัญหาที่รับทราบกันทั่วโลกในทศวรรษ 1970 เมื่อกลุ่มผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออกหรือโอเปกได้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันและลดการผลิตน้ำมันดิบลงในค.ศ. 1973 เหตุการณ์ดังกล่าวก่อให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก เพราะทำให้ราคาน้ำมันดิบสูงขึ้น และนำไปสู่การประชุมร่วมมือกันของประเทศต่างๆ เพื่อหาแนวทางแก้ไข วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อม วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อม ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการขยายตัวเติบโตของเศรษฐกิจ การค้า การลงทุนในศตวรรษที่ผ่านมาได้ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะมนุษย์ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างไม่ยั้งคิด ปัญหาด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ของโลกปัญหาหนึ่งที่ประเทศต่างๆ ทั่วโลกให้ความสนใจ ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกปัจจุบันที่อยู่ในสภาพวิกฤตมีหลายประเภทและมีสาเหตุเกิดที่แตกต่างกัน สาเหตุหลักที่สำคัญคือการเติบโตของประชากรและเศรษฐกิจโลก ทำให้เกิดความต้องการบริโภคทรัพยากรธรรมชาติจำนวนระหว่าง ค.ศ. 2006 ถึง 2016 ประชากรโลกเพิ่มขึ้นจำนวน 6,555 ล้านคน เป็น 7,418 ล้านคน ผลที่ตามมาคือการเกิดปัญหาการบริโภคทรัพยากรจำนวนมาก การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับโลกและระดับภูมิภาค ทำให้การแข่งขันและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโลกพัฒนาและขยายตัวอย่างมาก ชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรโลกโดยทั่วไปดีขึ้น แต่การเติบโตทางเศรษฐกิจดังกล่าวก็ทำให้มีการใช้และความต้องการวัตถุดิบเพิ่มขึ้น หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ